สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมีรถรุ่นพิเศษมาแนะนำนะเพิ่งเข้าร้านมาเลยปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ใครที่กำลังมองหา Fortuner ตัวรุ่น TRD นะนี่เลย มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคันนี้เป็น Fortuner สองจุดแปด TRD เป็นตัวรุ่นขับสองนะครับปีสองพันสิบเก้า นะฮะสวยมากนะ two-tone นะขาวดำเป็นตัวรุ่น Black Top นั่นเอง คันนี้ออกห้างป้ายแดงล้านเจ็ด นะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ราคาอยู่ประมาณนี้ แต่คันนี้เหลืออยู่แค่เพียงหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ได้รถสวยใหม่แท้ๆเลยนะ สวยมากคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าคันนี้เป็นยังไงนะ แต่บอกเลยว่าสวยจริง ๆ นะครับ ใครที่หาอยู่นะต้องบอกเลยว่าตัวรุ่นนี้นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ เอ่อ เอฟ ซี ของ Fortuner เนี่ย ต่างอยากจะได้ไปครอบครองนะ เพราะตอนป้ายแดงเนี่ยโอ้โหเกือบเกือบสองล้านเนี่ยนะเหลือแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ ไฟหน้านะครับยังเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ โคมเดิมนะโคมเดิมใสๆแล้วก็กระจังหน้านะครับ เป็นตัว TRD มานะครับ เป็นสีดำโลโก้แดงแบบนี้เลยนะครับ ไฟคู่หน้าเดิม ไฟตัดหมอกนะ เป็น แอล อี ดี นะครับ ได้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ตกแต่งตัวกรอบไฟ บริเวณนี้เป็นดำแล้วก็มีโครเมียมด้วยนะ อันนี้เฉพาะตัวรุ่นของ TRD นะ เท่านั้นไม่พอนะครับ คันนี้ชายกันชนด้านด้านล่าง ตกแต่งมาให้แล้วดำแดง นะครับ บอกเลยว่าดูดุมากนะดุเท่สปอร์ตภายในตัวนะสำหรับคันนี้นะครับ ขับไปไหนใครก็ต้องมองนะ ขับไปถ้าขับไปบ้านคุณภรรยานะ ใครใครพ่อตานะ พ่อตาชอบแน่นอนนะ พ่อตาชอบแม่ยายไม่พอนะแม่ยายยังชอบด้วยนะรถใหญ่นะ แบบว่า อารมณ์ Fortuner เนี่ย เอ่อจะดูภูมิฐานนะ ถ้าลูกเขยขับคันนี้ไปนะผมแนะนำเลยโอ้ยพ่อตาปลื้ม นะพ่อตาปลื้ม <laughs> นะอ่ะมาดูกันต่อนะ อย่างล้อนะครับ คันนี้จะเป็นตัว TRD สองนะฮะล้อแม็กมันจะเป็นขอบ สิบแปด นะล้อแม็ก สิบแปด เอ้ยโทษที ยี่สิบล้อแม็ก ยี่สิบ นะขออภัยนะครับ เป็นสีดำสลับสีเงินนะฮะนี่นะแล้วก็โลโก้ TRD สีแดงนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นี่จัดเต็มเลยนะแล้วก็ตัวรุ่นนี้นะครับ โช้คเขานะครับ ตัวสปริงโช้คจะเป็นสีแดง นะอ่านะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี้ก็เดิมหมดเลยนะครับ สวยๆนะครับ รถสวยมากนะ ส่วนหลังคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ อันนี้ wrap มาจากโรงงานแล้วนะครับ ไม่มีถลอกเลย นะครับ ดูแลดีมากนะ ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าดูแลไม่ดีนะครับ โอ้โห บอกเลยว่างานหยาบ นะ เก็บงงเก็บงานเนี่ยรับรองนะครับ ยาวแต่นี่เดิมนะราว rack หลังคาสภาพสมบูรณ์นะครับ กระจกนี่ part เดิมหมดเลย นะ แล้วก็อย่างตัว body นะ ตัว shape body นะครับ ไม่มีดุ้งนะครับไม่มีพลิกคว่ำตะแคงซ้ายตะแคงขวามาไม่มีนะรถสวยมากนะน่าใช้นะครับนี่อย่างมือจับเปิดประตูนะคันนี้ มีกันรอยลาย Kevlar TRD ด้วย นะนี่เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย นี่ภายในนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะเบาะเนี่ยเป็นโทนสีดำสลับกับสีแดงนะจะเป็นน้ำตาลแดงนะครับให้อารมณ์สปอร์ตสุดๆเลยนะนี่สวยๆนะนี่พวงมาลัย multifunction นะจอ touch screen นะของ เจ บี แอล เลยนะคันนี้ลำโพงลำโพงจอได้ เจ บี แอล มาหมดเลยนะครับ Air Auto นะครับนี่ได้ Air Auto มาด้วยเกียร์ออโต้นะคอนโซลกลางนะ ลาย Kevlar นะครับสวยสุดๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะสำนงสำเนา สำนงสำเนามีนะครับรถหนึ่งปีหนึ่งเก้านะเครื่อง สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า นะครับ พวกภาษีพรบอะไรพวกนี้เราดูแลให้อยู่แล้วนะภาษีประจำปีนะอันนี้ต่อล่าสุดในนี้ขึ้นว่าปีหกห้านะครับหกหกยังไม่มา นี่นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับแต่เดี๋ยวมันจะลดลง นะเดี๋ยวตัวภาษีป้ายวงกลมมันจะลดลงนะครับ มีอะไรมาอีก เดี๋ยวขอดูหน่อย อ่าอันนี้จะเป็นตัวคู่มือ คู่มือการใช้รถแล้วก็ระบบนำทางนะครับนี่ ก็มีมาให้นะอันนี้ อ่าประมาณนี้นะครับเอกสารที่ติดรถมาภายในสวยบอกเลยว่าไม่ช้ำแล้วก็ตัวโครงสร้าง อย่างเสา A ด้านหน้าซ้ายนะครับ หัวน็อตเนี่ยเดิม นะหัวน็อตเดิมๆเลยโครงสร้างเดิมๆตัวจุดน็อตยึดนะตัวกันเลยอะไรต่างๆนะครับตรงนี้สภาพเดิมนะไม่เคยมีการถอดการไขนะอ่าแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะนี่เห็นไหมมี scuff plate ลาย TRD มาให้ด้วย นะครับ แล้วก็รวมหนึ่งเนี่ยไล่มาเสา B นะครับหัวนงหัวน็อตรูปไปนะครับมันไม่คมไม่บาดมือนะนี่คือสีเดิมนะครับรถสวยๆและอย่างที่ผมบอกนะเป็น เจ บี แอล นะตัว Twitter ยังเป็น เจ บี แอล เลยสำหรับตัวรุ่นนี้ นะนี่คือความพิเศษของตัวรุ่น TRD นะสิ่งที่ลูกค้าจะได้แล้วก็เนี่ยแผงประตูงานพวกนี้เป็นหนังนะสภาพสวยกระจกเปิดไฟฟ้าทุกบานเป็นออโต้ด้วย นะนี่กระจกกระจก part เดิมนะน่าใช้นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับล้านสามหมื่นเก้าพันนะฟรีดาวน์นะครับออกรถเริ่มต้นนะคันนี้ค่างวด หมื่นเจ็ดพัน นะครับได้เรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับนี่ อ่ะมาดูกันต่อ ด้านหลังนะครับภายในกว้างนะครับภายในกว้างนะครับด้วยโทนสีดำนะครับทำให้รถนี้ดูดูเท่มากๆเลยนะครับตัวเบาะอะไรต่างๆสภาพสมบูรณ์เพดงเพดานนะริ้วลงริ้วรอยก็ไม่มีนะครับมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับเหมาะแก่การเป็นรถครอบครัวมากๆนะสำหรับคันนี้นะใครที่แบบว่าอยากจะได้รถเจ็ดที่นั่งนะและยิ่งเป็นตัว Fortuner TRD นะผมแนะนำคันนี้เลยนะนั่งสบายนะครับรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับเดิมหมดเลยนะเนี่ยกระจกทุกบานนะครับ part เดิมนะนี่กระจกท้าย part เดิมด้านท้ายไม่มีโดนนะไม่มีโดนแน่นอนอันนี้การันตีแล้วนะครับนี่ให้ดูนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะฮะไฟท้ายเดิมนะครับไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ ส่วนกันชนนะครับนี่ตกแต่งมีชายสเกิร์ตด้านล่างมานะครับเป็นสีดำแดงนะครับแล้วก็ตัวคิ้วโครเมียมด้านท้ายนะถ้าปกติจะเป็นสีสีเงินจะเป็นโครเมียมเงินแต่นี้จะเป็นสีดำนะตัวหนังสือสีเงินโครเมียมนะครับสภาพสวยเดิมหมดเลยนะเนี่ยสปอยเลอร์นะไฟเบรกดวงสามตรงนี้ไม่ช้ำเลยนะไม่ไม่แบบไม่มีรอยแบบกระทงกระแทกมาแล้วไม่มีนะอันนี้คือเดิมๆสภาพตามนี้เลยสวยจริงนะน่าใช้นะครับใครที่หาอยู่รีบติดต่อเลยนะตัวรุ่นนี้นะในท้องตลาดก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันและยิ่งเป็นรถที่อ่าเป็นรถที่เกรดเกรด A คือแบบว่าไม่มีชนหนักแล้วพวกนี้มานะครับก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะอ่ะมาดูกันต่อนะครับสำหรับภายในที่นั่งแถวสามเบาะพับได้นะครับเบาะปรับพับได้นะครับตามแบบฉบับ Fortuner เลยมีถาดท้ายนะครับมีมีพรมมาให้ด้วยพรมลาย Diamond Cut อันนี้ติดมาให้เดิมๆเลยนะเนี่ยที่เห็นเป็นสีดำๆเป็นลายตารางพวกนี้นะครับนี่เจ้าของเดิมติดมาให้นะเบาะเบอะก็ไม่ช้ำนะครับอ่าพวกอุปกรณ์ประแจแม่แรงมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับรถไม่มีการจมลงจมน้ำมาแน่นอนนะและที่สำคัญด้านท้ายนะหัวน็อตก็ไม่เคยถูกถอดนะครับไม่มีถอดไม่มีไขนะนี่หัวน็อตสองข้างเดิมหมดเลยฝาท้ายเดิมนะครับอ่าแล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งจุดสำหรับตัวรุ่น TRD นะครับเขาจะมีตัวลำโพงบริเวณฝาท้ายนะตรงนี้แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับจะเป็นลวดลายคำว่า TRD นะกลางวันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นถ้ากลางคืนเนี่ยสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับฝาท้ายเดิมสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ต่างๆที่อยู่ครบนะฮะประตูท้ายไฟฟ้านะครับตัวโช้คนะครับทำงานได้ปกติเลยนะครับนี่นะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้ป้ายแดงล้านเจ็ดตอนนี้เหลือแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะใครที่ต้องการซื้อเก็บหรือซื้อไว้ใช้นะตัวรุ่นนี้นะหาป้ายแดงไม่ได้แล้วนะครับมือสองก็หายากนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์นะตามเบอร์ด้านล่างหรือจะนัดดูรถก็ได้รถคันนี้มีแค่คันเดียวนะรถพิเศษพิเศษอย่างนี้นานๆเข้ามาทีรีบติดต่อเข้ามาอ่ะมาดูกันต่อนะครับอย่างรายละเอียดด้านขวานะครับสีเสือต่างๆนะครับเนี่ยเคาะไปเลยนะมีใครอยู่ไหมอ่ะไม่ใช่นะฮะสีเดิมเดิมบางเลยนะครับเดิมบางล้อแม็กเบียดคูดก็ไม่มีนะครับเนี่ยรอยเบียดรอยคูดไม่มีเลยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยให้ดูนะนี่โช้คเชิร์กเนี่ยตัวสปริงเนี่ยถ้ามองลอดเข้าไปเนี่ยสีแดงเนี่ยเห็นไหมอ่านะครับนี่คือความพิเศษของตัวรุ่น TRD นะแล้วก็ตัวแชสซีนะครับแชสซีไม่มีสนิมนะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังแน่นอนนะเห็นไหมตัวเลขแชสซีอันนี้คือตัวเลขเดิมเลยนะบอกก่อนนะรถทุกคันของเราเช็คประวัติได้เลยนะครับไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้ วงการรถมือสองนะครับใครที่กำลังจะก้าวขาเข้ามานะครับผมแนะนำแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ ตลาดเยอะนะครับรถให้เลือกเยอะนะแต่สิ่งที่จะทำให้ลูกค้านะครับได้รถดีไปใช้นั่นคือการเลือก dealer ที่มีมาตรฐาน นะครับอย่างเพชรยนต์นะครับก็คือเราคัดรถ นะครับด้วยทีมซื้อเนี่ยประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีนะครับและเพชรยนต์เราเปิดมายี่สิบสี่ปีนั่นหมายความว่าประสบการณ์นี้แน่นเอียดนะอย่างรถคันนี้เป็นตัวตอบคำถามข้อนี้ได้เป็นอย่างดีนะนี่ดูเลยรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ตัวโครงสร้างเสากลางอะไรพวกนี้นะครับเบาะเบอร์โอ้สวยนะครับน่าใช้งานนะครับ ใครที่ย้ำอีกทีนะใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับต้องการซื้อเป็นรถคันแรกหรือเป็นรถคันที่สองและเป็นรุ่นนี้นะครับดูคลิปนี้จบรีบติดต่อติดต่อหาผมครับโอ๊ตเพชรยนต์นะฮะนี่ รายละเอียดเดิมๆสวยๆ นะครับอ่า ออกรถกับเราวันนี้นะครับ มีไฟแนนซ์เสร็จถึงบ้านด้วยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมีส่งรถสไลด์ด้วยนะอ่าอ่ะมาดูกันอันนี้ฝั่งคนขับ นะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับอย่างแผงประตูนะครับตัวแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ คันนี้นะ ถ้าให้ดูจากเลขไมล์นะเลขไมล์เดี๋ยวค่อยดูนะ จะพูดทำไมวะเนี่ยนะอ่าเนี่ย แผงอ่าสวิตช์แดชบอร์ดระบบ central lock นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะแล้วก็อย่างตัว ที่เท้าแขนนะ โดยปกตินะครับ ถ้าจะดูว่ารถคันนี้คนขับรถเขามีอุปนิสัยยังไงนะมันดูได้หมดเลย นะ เดี๋ยวจะเล่าเป็นเกร็ดไว้นะบางคนชอบขับรถชอบพิงชอบเท้าอะไรอย่างนี้นะแต่คันนี้น่าจะไม่ค่อยพิงไม่ค่อยเท้าเพราะอะไร มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีคราบนะภาพคราบเผือกคราบไข่ถ้าใช้เราทิ้งไว้นานมันจะด่างแต่เนี่ยน่าจะไม่ค่อยเท้าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะพิงเท่าไหร่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนิดนึง แล้วเบาะนี่ก็ไม่ล้มนะด้านข้าง นะครับ เบาะสภาพดูสภาพสวยเลยเบาะปรับไฟฟ้าด้วย นะได้เบาะปรับไฟฟ้า อ่ะโอเคทีนี้มาดูเลขไมล์นะครับในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้ใช้ไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับเทียบกับอายุรถปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รถหกปีนะครับเฉลี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ นะในเกณฑ์ที่รับได้นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนัง multifunction นะครับลายไม้ตรงนี้จะไม่เรียกว่าลายไม้สิเป็นลาย Kevlar สีดำนะครับแล้วก็ตัว paddle shift มี paddle shift มี cruise control สวิตช์ปุ่มกดต่างๆสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมอ่ะทีนี้พวกระบบไฟนะเย็นแอร์เย็นแน่นอนคันนี้เปิดนิดเดียวยังเย็นเลย นี่ระบบไฟนะครับพวกวิทยุอะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานทำงานได้ปกติเลยนะครับนี่ขออนุญาตเบาเสียงนะแล้วก็กล้องมองหลัง ใช้งานได้นะครับ มันอาจจะจ้านิดนึงนะ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> นะนี่นะครับทำงานได้ปกติเลย นะครับมีกล้องหน้าไฟส่องแผนที่ แอล อี ดี เอ้ยไม่ใช่ เออถูกต้องแล้ว แอล อี ดี เฮ้ยวันนี้ทำไมผมเหมือนรีวิวไปแล้วเบลอๆยังไม่ตื่นสงสัยเมื่อเช้าไม่ได้โดนกาแฟ นะ <laughs> นะทุกอย่างอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกได้ได้หมดเลยนะนี่มีหน้าป้ายให้ดูด้วยราคงราคานะครับล้านสามหมื่นเก้าพันรถปีหนึ่งเก้านะครับเรามีตัวสลากนะครับป้ายสคบวางหน้ารถทุกคันนั่นหมายความว่ารถของเรามีมาตรฐานนะผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับผมนี่นี่มีป้ายและที่สำคัญนะครับรถของทางเพชรยนต์นะครับ ผ่านการตรวจสอบจาก Third Party นะครับ Third Party คืออะไรคือบริษัทที่รับตรวจสอบคุณภาพรถยนต์มือสองทุกคันในเพชรยนต์ ผ่านในจุดนี้แน่นอนนั่นหมายความว่าพวกรายละเอียดตัวรถทั้งคันเนี่ยผ่านมาตรฐานแน่นอนนะลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อ นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะมาดูรายละเอียดกันให้จบๆให้ครบๆนะฮะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าสำหรับคันนี้นะครับ รถเดิมนะคันนี้เครื่องยนต์ไม่ได้ไปมีมีการปรับจูนใดๆนะครับเครื่องยนต์ห้องเครื่องนี้แห้งนะครับห้องเครื่องแห้งนะไม่มีคราบนะครับตัวกล่อง เอ บี เอส สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างเนี่ยหัวน็อตนะครับ หัวน็อต สีนะครับฉ่ำๆแบบนี้นะครับสีเดิมนะครับตามซอก นะครับเดิมหมดเลยเรามาดูคานนะตัวโครงสร้างด้านข้างนะครับ อ่านี่ครับด้านข้างแล้วก็คานหม้อน้ำนะครับตัว R นะครับพวกสัญลักษณ์อะไรต่างๆเห็นดูชัดเจนนะ หน้าขวาก็ R ด้านซ้ายก็ L นะครับ เดิมหมดรวมถึงตัวแผ่นเพจ นะตัวแผ่นเพจนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่ไม่ไม่ยับไม่หักไม่งอนะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบเลย นะต้องบอกเลยว่าเดิมทั้งคันรถไม่มีย้อมแมว นะอ่าเนี่ยหัวน็อตเดิมสวยๆ ฝากระโปรงก็สวยสวยเดิมๆเลยนะครับรายละเอียดตามการใช้งานจริง นะครับ ถ้าชอบคันนี้นะครับนัดดูรถได้เลยนะครับหรือถ้าเห็นคลิปรีวิวนี้แล้วสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาด่วนๆได้เลยนะครับมีแค่คันเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับอ่าเปิดราคาย้ำอีกทีหนึ่งนะเปิดราคาที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ TRD ปี สิบเก้า คันนี้เป็นตัวรุ่นขับสองนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นขอรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบออกรถได้ทุกอาชีพนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับเจ้าของธุรกิจออกได้หมดหรือจะเกษตรกรนะเกษตรกรที่ชอบมากรถแบบนี้นะฮะเกษตรกรนี่เอกสารไม่เยอะนะครับ ใช้ทะเบียนเกษตรกรเล่มเขียวหรือโฉนดนะครับหรือถ้ามีเอกสารแบบไหนนะครับโทรเข้ามาหาผมนะเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับออกได้ทุกอาชีพจริงค้าคงค้าขายก็ได้นะครับได้รถสวยๆดีแบบนี้ไปใช้เลยสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ